เลยเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับวันนี้เป็นสายลับ เอ้ย สายลับครับผมก็มา <laughs> โหเงียบกริบเลยตายละครับวันนี้ก็มาร่วมงานกับ
ไม่ใส่แล้ว
Major Cineplex นะครับกับเอ่อภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible นะครับเป็นภาคที่เป็นบทสรุปนะครับของ Mission Impossible นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอยากจะฝากโรง IMAX ด้วยนะครับรับรองว่าดูแบบเต็มจอแน่นอน
วินเป็นแฟนคลับ Mission มานานยาวนานขนาดไหนแล้ว
โอ้นานมากครับดูทุกภาคเลยครับจริงๆคือเราเป็นคนชอบดูแบบภาพยนตร์แนวแอคชั่นอยู่แล้วครับแล้วก็เรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่แบบเป็น top list ของเราเลยที่แบบเวลาออกภาคใหม่ทุกครั้งคือต้องดู
วินเดี๋ยวก่อนวินวินดูภาคแรกตอนอายุเท่าไหร่ก่อน
ดูย้อนหลังไงฮะเป็นเทป
เออ ตอนตอนนั้นเป็นอายุเท่าไหร่
อะไรฮะ
ตอนนั้นเป็นอายุเท่าไหร่ที่ได้ดูภาคแรก
ตอนนั้นน่าจะประมาณเอ่อเลขตัวเดียว
อ่า
จริงเหรอ
<laughs> โอ้พี่อย่าเจาะสิ
ทำไมทำไมถึงชอบเรื่องนี้อะคะ
อ่ะแต่ต่อ
อะไรฮะ
ทำไมถึงชอบเรื่องนี้
เราชอบความแบบบ้าระห่ำของของเรื่องนี้ครับของที่นักแสดงเล่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเราพอเรามาดูแบบ
เออ
ไปมา
อ๋อเรามาดูแบบเบื้องหลังเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาเล่นเองเลยแบบไม่ใช้
เอ๊
stand in มันแบบเป็นความใฝ่ฝันของเรา
เหมือนว่าเราเราไปฝันอยากเล่นแบบนี้บ้าง
เคยอยาก
ใช่อยากเล่นแบบนี้
วันนี้นึกว่าจะโหนสลิงมาแบบว่าภาคแรก
เออคาดหวังเลยนะว่าแบบจะมีเครื่องบินมีโหนสลิงอะไรอย่างเงี้ย
รอดู
รอไปเล่นในเรื่อง
อ่า
รอไปเล่นในเรื่อง
ค่ะ
เนี่ยคือเตรียมพร้อมเลยใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีบทแบบนี้มาวินรับทันที
พร้อมมากพร้อมมากครับอยากเล่นมากอยากเล่นมาก
ชอบชอบถ้าสมมติถ้าอยากเล่นอยากเล่นฉากไหนบ้าง
อยากเล่นฉากไหนครับจริงๆหนึ่งฉากที่ผมชอบมากคือแบบฉากที่ปีนตึกตอนที่ปีนตึกที่ดูไบครับผมรู้สึกว่าเออมัน มันมันท้าทายมากๆครับ
มีคนบอกว่าให้ไปเป็น
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ไปตี
อ่า
ไปเป็นตึก จีเอ็ม
ที่ตึกแกรมมี่
เจไม่มา
เออให้ไป ให้
ปีนทำไมอ่ะ
จะแข่งขันสามสิบหกลงมาเลย
แต่หลายคนวันนี้หลายคนแซวบอกว่าเป็นสายลับสุรี
สายลับสุรีเหรอ
อาสายลับสุรี
แต่แบบหน้าหวานอะไรอย่างเงี้ย
สายลับสุรีต้องไปเติมของก่อนนะ
ว่าแล้วก็
ไปเช็คมาแล้ว
อ่ะ
เมื่อกี้คนโทรมาแล้ว
เอา อ่ะงั้นฝากก่อนฝากก่อนฝาก Mission
อ่ะฝากหนังก่อน
ได้ครับฝากด้วยนะครับกับภาพยนตร์ Mission Impossible นะครับที่ของ Major Cineplex นะครับผมมาดูที่โรง IMAX ได้เลยนะครับทุกสาขาใกล้บ้านคุณดูได้เลยนะ
อ่า
อ่าซูรีขายดิบขายดี
เพิ่งบินกลับมาเลย
ครับ
พี่พี่เปิดเขาจะเอาเรื่องเพิ่งบินกลับจากเกาหลีก่อน
เพิ่งบินกลับมาเลย
เพิ่งบินมาจากเกาหลีครับก็คือเพิ่ง land เลยแล้วก็มางานเลยครับ
คุณไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนานแค่ไหนคะ
น้อยกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่า
ประมาณยี่สิบสามชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีก็คือขึ้นเครื่องบินกลับมาละ
ไปเป็นไงบ้างที่เกาหลีอากาศร้อนไหมอากาศร้อนไหม
ใช่ ที่นี่ร้อนกว่า
เออ
ที่นั่นที่นั่นฝนตกเหมือนกันครับแต่ว่ามันมีความเย็นมากกว่าที่นี่
คือทำไมถึงบินระยะเวลาสั้นขนาดนั้นนะคะนี่กว่าเชียงใหม่หมด
คือ ก็ตอนแรกคือไปงานก็บินก่อนใช่ไหมครับแล้วก็บินไปถึงตอนเช้าแล้วตอนเย็นก็ไปงานที่นั่นแล้วก็กะจะกลับวันนี้ช่วงเย็นๆแต่ว่าพอมีงานนี้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเลื่อนไฟให้กลับเร็วขึ้น
นี่ก็
วันนี้ก็คือยังบินฉ่ำ
บินบ่อย
บินครับเดี๋ยวก็ต้องบินไปโอ้ยพูดไม่ได้
อ่ะเรามีโปรเจกต์เรามีโปรเจกต์ลับอะไรถึงพูดไม่ได้
โอ้ ครับมันมีบินหลายประเทศไงผมจำไม่ค่อยได้ว่าบินไปไหนบ้างใช่
เออ
แต่ดูเหมือนจำได้นะเมื่อกี้อะ
ครับ
จำได้
ลืมไปเลยอยู่ก็ลืม
เออเกี่ยวกับงานแฟชั่นหรือเปล่าเพราะเราก็สายแฟร์
อยู่ก็เลยแบบหาย แฟชั่นเหรอครับอืมก็มีส่วนนะเป็นไปได้หมดเลยใช่
ค่ะก็ก็เดี๋ยวจะมี special project อีกเพียบเลย
อีกมากมายครับ
ค่ะก็คือครึ่งปีหลังนี้ก็บินสิบประเทศ ไว้ก่อนไม่รู้
อาจอาจจะไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจครับแต่ว่าก็บินเรื่อยๆอยู่แล้วเป็นปกติครับแต่ว่า
แต่ถ้าบินขนาด
ครับ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะเปิดกล้อง Scarlet เร็วๆนี้น่าจะค่อนข้างเอ่อยุ่งเหมือนกัน
เพราะว่าบินขนาดนี้ Scarlet Heart คือจะ
ใช่
คุณคืออาจจะเป็นคนแรกที่
ที่ตายก่อน <laughs> เขาล็อกคิวไว้หมดแล้วครับก็คือทุกคนห้ามห้ามรับงานอื่นต้องถ่ายเรื่องนี้ให้จบก่อน
อ่า
เมเมษาหน้าร้อนสร้างมีมไปทั่วประเทศแล้ว
ใช่ค่ะท่าเนี้ยค่ะ
นี่นี่เข้าเอ่อตอนนี้เข้าหน้าฝนแล้วจะมีอะไรบ้างไหมฮะ
หน้าฝนแล้วฮะ โอ้ เดี๋ยวขอเวลาไปเตรียมใจแล้วก็เตรียมหุ่นด้วยครับ
เออ
เพราะว่าจริงๆคือของลุคสงกรานต์เนี่ยเป็นลุคที่ตอนแรกเราไม่กล้าเลยอะเราเราเขินมากแล้วก็ใส่ตอนแรกเรามีเสื้อกั๊กนะแล้วก็ผู้จัดการดึงออก
ไอ้ผู้จัดการเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาความจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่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 เอา
พี่อีฟดึงออก
เอาความจริงเออ
ใหม่เอาใหม่ให้ตอบใหม่ใครดึงออก
ครับ เราดึงเอง
เออ
แต่เขาสั่งมา
เออ
ใช่
แต่แต่เวฟเดียวสะเทือนทั้งวงการเลยนะคะทุกคนอยากเวฟหมดเลย
นะ คือถ้ารู้ว่าไวรัลจะเวฟมากกว่านี้อีก
เออคือพอเห็นภาพตัวเองที่แบบลงทุก
ครับ
แชร์เยอะมาก
แพลตฟอร์ม เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าอยากจะไปเวฟเพิ่ม
เออ
ใช่
ตรงนี้ได้เลยตรงนี้ได้เลยตรงนี้
เออเออพร้อมพร้อมตรงนี้พร้อมตรงนี้พร้อม
มันคนละชุดไงมันคนละชุดคนละชุด
ไม่เป็นไรเราถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกได้เลย
เออเออเออถอดถอดเสื้อแล้วก็ได้เลย
มันจะดีเหรอครับ
อ่ะมีมีงานไหนจะไปเวฟอีกไหมคะ
ตอน เออ
แต่
อะไรนะ
มีงานไหนจะไปเวฟอีกไหมคะ
งานน่าเจอแน่ครับ
เออ
สงกรานต์ปีหน้าต้องเดือดกว่าเดิม
เออ
เด็กๆในตึกเขายกให้คุณเป็น number one แล้วนะตอนเนี้ย
จริงเหรอ
จริง
คือ
ครับ
อ่าเจ้าชายใน Scarlet Heart เขาพอแบบช่วงสงกรานต์เขาก็เออโชว์กันหมดเลยไงแต่ว่าเห็น
ครับ อ๋อ
the gang เขาพูดบอกว่า
อ๋อ
กล้ามคุณใหญ่กว่าหัวเขาบอกเขาอีก
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับก็อยู่ใน sizing ที่โอเคอยู่ที่พอดี
เออ เออเราใช้เวลากับการ weight training นานขนาดในแต่ละวันแบบ
ก็วันละชั่วโมงแต่ว่าวินจะพยายามที่ค่อนข้างถี่ก็คือพยายามจะให้ได้ทุกวันแล้วก็ถ้าวันไหนไม่ว่างก็อาจจะแบบอาทิตย์ละวันสองวันที่หยุดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจะพยายามให้แบบทุกวันให้มากที่สุด
อืม คุณมีวินัยมากเลยนะ
พยายามครับช่วงนี้เริ่มขี้เกียจอีกแล้วครับ
แต่ว่าพออย่างพวกในแก๊ง Scarlet Heart คือเขาจะต้องฟิตหุ่นกันทุกคนเลยเหรอ
ใช่ทุกคนดูแบบจริงจังมากเราก็เลยแบบโอ้เปิดเปิดแบบ story มาก็เจอแบบอยู่ฟิตเนสกันอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเป็นอีกหนึ่งแรงที่ทำให้เราอยากมาฟิตเนสบ้าง ที่แบบว่า
มีมี
ข้ามความขี้เกียจของตัวเองออกมาได้ครับ
มีความรู้สึกว่าแบบเอ๊ะใครคนใดในแก๊งที่แบบเออ มันเออ
ใช่หรอ
สูสีไหมสูสีไหม
ผมว่าตอนนี้เหรอ พี่ฟอร์ดไหม
<laughs> ซูฟี่
อ๋อ
บอกเลยเหรอ
ผมว่าพี่ฟอร์ดนี่ดูแบบว่าโหล่ำล่ำล่ำใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอออยากเข้าพี่ฟอสเหรอ
ก็ ไม่รู้อ่ะเราเราก็พยายามเอาดูที่ของเราโอเคนี่แหละใช่
พี่วินก็หลายคนกลัวเหมือนกันนะคะหน้าเกรงขามแบบว่า
ทำไม อะไรนะครับ
หลายคนก็ก็กลัววินเหมือนกันว่าความกล้ามความอะไรเงี้ย
ความกล้ามเหรอครับ อ๋อก็
ใช่
เธอบอกว่ากล้ามวินเข้าหัวเขา
ไม่ใหญ่ไม่ได้ขนาดนั้นจริงๆโหน้องทุกคนก็คือแบบเล่นกันแบบเอาจริงเอาจังเหมือนกันนะเห็นบางคนแบบใส่เสื้อกล้ามมาโหไม่ธรรมดา
อืมเขาบอกว่าเรียกเรตติ้งให้ Scarlet Heart ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยเพราะว่าสงกรานต์ที่ผ่านมาคือเจ้าชายก็โชว์ความฉ่ำไป
ทุกคนเต็มที่ครับทุกคนไม่มีใครยอมใคร ครับ
ในเรื่องก็คือจะไม่ยอมกันด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มียอมนะไม่มียอมเราเต็มที่
อ๋อ
จริงๆนะ
และ และเออ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะล่าสุดก็มีเห็นไวรัลเหมือนกันแฟนๆพยายามกดซื้อสุรี
<laughs> ครับ
แต่ก็ไม่
ใช่มันโหมดอ่ะ
ทำยังไงดี่คะ
ใช
ก็พยายาม
เขาร้องเรียนแล้วนะ
ทุกวันนี้ก็คือเปิด โอ ที ถึงเที่ยงคืนแล้วนะครับ
อ่า
คือแบบเอ่อพี่ๆที่เป็นฝ่ายผลิตอะไรเงี้ยครับก็คือผลิตกันแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยตลอดเลย run run ตั้งแต่เช้าเข้าแบบหกโมงเช้าเลิกกันเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็พยายามเต็มที่ครับต้องเอ่อพยายามอยากให้ทุกคนได้ทานได้ชิม
มีมีทริคไหมคะกดยังไงให้ได้ทาน
กดยังไงให้ได้ทานเหรอครับเอ่อตื่นให้เช้า ฮะรอจังหวะร้านเปิดปุ๊บเราเข้าเลยเราพอดี
มีแบบว่า ส่งตรงได้ไหมคะว่าแบบเอ๊ะพี่มินคะได้ไหมคะ
ไม่มีฮะตามคิวเท่านั้น
อ่
เออ
ฮะ
direct ไม่ได้เหรอ
า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฮะเราตามคิวฮะ
โอ้โห
ลองให้กำลังใจคนที่เขาพยายามกดหน่อย
เออ
เผื่อมีไวรัลมา
สู้ๆครับเป็นเป็นกำลังใจให้นะครับ กับเอ่อการกดเอ่อมากะลองนะครับ แล้วก็ผมจะพยายาม
เออ
ให้ คนผลิตเพิ่มขึ้นนะครับจะได้ทุกคนจะได้ทานด้วยกัน
เออ
อย่างปีนี้ผลิตเพิ่มขึ้นไหมคะจากปีที่แล้วยอด
ผลิตเพิ่มขึ้นครับผลิตเพิ่มขึ้นตลอดทุกเดือนใช่ครับ
นี่คือเพิ่มขึ้นมาแล้วเหรอ
ผลประกอบการคาดว่าโตกี่เปอร์เซ็นต์เป็นปีนี้
อุ้ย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 เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs> โอ้ไม่รู้เลยยังไม่ได้ดูตัวเลขเลย
เออแต่ดูเหมือนแนวโน้มจะสวนทางกับเศรษฐกิจบ้านเราอยู่นะ
<laughs> ครับก็ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยที่แบบอยากลองชิมอยากลองทานครับ
คาถา
คาถากดเลยเหรอครับ
อ่า
คาถาคือแค่ตื่นเช้ามากดเนี่ยทันแน่นอนทุกคนนะครับร้านเปิดสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็คือเริ่มได้แล้วครับสิบโมงกว่าเนี่ยน้องๆเขาจะแบบเตรียมตัวแล้วก็เปิดแก๊ปละแล้วก็คือเข้ามากดได้เลย
มันมีรสชาติใหม่ด้วยใช่ไหมคะที่เราลงใน story
ใช่ครับเป็นมัทฉะครับผมเป็นสี่เลเวลมัทฉะ
ค่ะ มัทฉะตอนนี้เป็นไงคะ
คือผมชอบมากแล้วคือส่วนตัวผมชอบรสชาติเออเดี๋ยวรสชาติมัทฉะสตรอเบอรี่มากๆเลยครับก็เลยแบบอยากแนะนำให้ทุกคนลองทานเพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆ
น้อยจังหวัดที่มันเป็นแบบ
ครับผม
เราคิดค้นนานไหมคะสำหรับสูตรนี้
ร้อยอะไรซีรีส์
นานนานครับคือจริงๆเรามีทีม อาร์ ดี ที่คอยแบบ develop รสชาติใหม่ๆอยู่แล้วครับผมก็จะมีคอลเลกชันที่ออกมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
ก่อนออกใหม่เรามีการชิมก่อนให้แบบแฟน
ชิมก่อนชิมก่อนตลอดครับคือในออฟฟิศของเราก็จะได้ชิมกันทุกคนและทุกคนจะได้แบบเอ่อคอมเมนต์กันก่อนว่าควรจะปรับตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ล่าล่าสุดเห็นว่ามีข่าวดีลูกแต่งงาน
ใช่
อ๋อ
ลูกแต่งงานก่อนพ่อเป็นไปได้
ยังไงอ่ะ
เออ
ไงครับพี่
เศร้าเลยไหม
ผมก็งงอยู่เลยครับเนี่ย
เออ
<laughs> ใช่ก็คือ
ทำไมปล่อยให้ลูกแต่งงานแซงหน้าเราล่ะคะ
<laughs> เป็นวัยสมควรของลูกเราใช่คือลูกก็เรียกว่าโตเต็มวัยแล้วนะครับผมแล้วก็เอ่ออยากเลี้ยงเพิ่ม ประเด็นหลักคืออยากมีน้องเพิ่มครับใช่ก็เลย
ก็เลยต้องยอมให้ลูกแต่งไป
ก็เลยยอมให้ลูกแต่งไป
แล้วพ่อล่ะคะถ้าลูกแซงไปไกลขนาดนี้แล้ว
นะ พ่อต้องไปปั้นมากะลองก่อนแป๊บหนึ่ง
คือต้องรอ
<laughs> ยังไม่ ยังไม่มีเวลา
พ่อแต่งกับมากะลอง
ครับ
ก็คือแบบว่า ก็คือ
<laughs>
ให้ลูกแซงไปก่อนเลย
ครับให้ลูกไปก่อนเลยใช่
เขาถามว่ามีโต๊ะจีนไหม
อะไรนะ มันชวนเอ่อเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเรียบร้อยแล้วใช่เดี๋ยวในงานก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยร่วมงานประมาณพันกว่าตัว
สินสอดแพงไหมคะ
ใช่
โอ้โห
เราเรียกสินสอดไหมแพง
สินสอดเป็นมามาการองล้านชิ้น ใช่
เรียกสินสอดแพงอยู่นะเรียกสินสอดแพงอยู่นะ
ล้านชิ้นนี่คือแพงมากเลย
เออเรียกสินสอดแพงเขายอมจ่ายเหรอ
ล้านชิ้นนี่ก็เป็นร้อยล้านเลยนะ
เออ ก็ต้องยอมต้องยอม
คือเขายอมจ่ายเลย
ใช่ คือต้องยอมจ่ายใช่เพราะว่าลูกสาวไปแต่งก่อนพ่อ
อ๋อ
ก็เลยต้องมีสินสอด
โอเคนะคะ
<laughs> ได้ขอบคุณครับ
ค่ะ